พ้อแล้ว อุ้ย มีสองตัวทุกคน มีสองตัวค่ะ จิ้งโกร่ง จิโป่มนะคะ มีสองตัว มีสองตัว เอาเด้อ อุ้ย อุ้ย อันนี้น่าจะเป็นตัวแม่เนาะค่ะ ตัวผู้อยู่ทางนอก โอ้ จิโป่มเข้าคู่นะคะ จังไดเนาะนี่เนาะ นี่ อุ้ย นี่ นี่ ออกมาแล้วค่ะ อันนี้คือตัวแม่เนาะค่ะ ตัวแม่ก็สิอันอ้วนๆ นี่เข้าคู่เนาะค่ะ จิโป่มก็มีคู่เด้อค่ะทุกคน มีอีกบ่ มีกิ๊กบ่ <laughs> บางทีก็ขุดได้สามโตเนาะค่ะ จิโป่มก็มี แอบมีกิ๊กคือกัน นี่ได้ละ ได้ละ เข็มสอนก็จะใส่ไว้ สิหมานบ่น้อเนี่ยเนาะค่ะ เข็มสอนตาบ่ค่อยอันหมาน ตาซื่อเนาะค่ะ ไปขุดต่อกันเลยจ้า